เป็นพลังบวกให้กันเสมอสำหรับนกพงศกรหมอลำเสียงวิหก และลูกสาวผู้น่าฮัก อ๊ะอายสกุณาพร แม้จะผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนะครับ แต่ยังยิ้มได้ เพราะมีลูกสาวเป็นตาฮักแบบนี้ละ บ่ว่าสิเป็นหน้าตาท่าทาง ความเฉลียวฉลาดเกินวัย บทบาทการแสดงก็กินขาด โดยล่าสุดหลังจากมีเหตุการณ์กระเทือนจิตใจของนกพงศกร ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกสาวหลาอ๊ะอายก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ ได้ส่งกำลังใจให้พ่อนกทันที โดยนกพงศกร เพิ่นก็ได้โพสต์ทางเฟซบุ๊ก ถึงการที่ลูกสาวหลาเพิ่นส่งกำลังใจมาให้ โพสต์ว่ากำลังใจจากลูกสาวผม เด็กน้อยจังใดมาเว้าเป็นแท้พี่น้อง หายเมื่อยแล้วเด้อ อ๊ะอายสกุณาพร พร้อมกับลงรูปการสนทนาระหว่างลูกสาวอ๊ะอายของเพิ่นนั่นละ รายละเอียดการสนทนาข้อความต่างๆมีจังสีนะครับ อ๊ะอายได้ทักพ่อนกว่า ครับพ่อไม่ต้องเครียดนะ ยังไงพ่อก็มีหนู พ่อนกได้ตอบว่า พ่อไม่เครียดครับ น้องอ๊ะอายได้ตอบว่า ถ้าพ่อเมื่อยหนูจะเอากำลังใจไปให้พ่อเอง จากนั้นคุณนกก็ตอบว่า ขอแค่กำลังใจลูกให้มาก็พอแล้ว น้องอ๊ะอายตอบว่า ครับพ่อหนูรักพ่อนะ ครับ คุณนกก็ตอบว่า คือว่าเป็นแท้ พ่อกะรักลูกนะลูก จากนั้นน้องอายก็ตอบว่า ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไงหนูจะอยู่ข้างพ่อเอง จะคอยให้กำลังใจพ่อ สู้ไปด้วยกันนะครับพ่อ คุณนกก็ตอบว่า สู้ไปด้วยกันคนเก่งของพ่อ จากนั้นน้องอายก็บอกว่า คนเก่งของหนู แล้วก็จบด้วยคุณนกตอบว่า ฮีลใจมากเลยลูกครับ ก็เป็นบทสนทนาที่สั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายความรู้สึกห่วงใยของลูกอ๊ะอายที่มีต่อพ่อนกพงศกรของเพิ่นนะครับ เป็นการเติมพลังใจได้เป็นอย่างดี เป็นเด็กที่รู้จักความฉลาดอีหลีครับพี่น้อง เป็นเด็กที่ฉลาดมาก ห่วงใยความรู้สึกพ่อนกเป็นอย่างมาก เชื่อว่า FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ได้อ่านแล้ว คิดว่าทึ่งอ่านทึ่งน้ำตาไหลนำกันอีหลี จากสิ่งที่นกพงศกรเพิ่นได้โพสต์นั่นก็เฮ็ดให้ซาบซึ้งจิตใจของแฟนคลับอย่างมาก แฟนคลับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นความประทับใจมากมาย ขอยกบางคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเยอะมากกว่า 600-700 คอมเมนต์เลยทีเดียว ข้อความนี้บอกว่า น่ารักที่สุดนอกจากลูกจ๋าแล้ว ลูกชายนกพงศกร ยังมีแม่แม่ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะครับ สู้ๆไปด้วยกัน ต่อมาบอกว่าคุณเอกวิรศักดิ์นะครับ บอกว่าเทิงอ่านเทิงน้ำตาไหลนำ ให้อีหลาเป็นคนหูคนไข้ของพ่อไปแบบนี้ตลอดเด้อคำแพง ต่อมาบอกว่าลูกสาวคนเก่งแกร่ง ลูกพ่อชัดๆ สู้ไม่ถอย น้องแคร์ความรู้สึก โตกว่านี้เป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวได้เลย ชื่นใจพ่อ ต่อมาบอกว่า ลูกสาวเขาเป็นยาใจทำให้พ่อจ๋าของเขามีแรงอยู่เสมอ น้ำตาสิไหลนำอ่อนซ่อนความรักของพ่อจ๋าลูกจ๋า ต่อมาเป็นคนในวงคือคุณปานดำค้ำคูณ บอกว่า อยากเล่าให้ฟัง พอน้องเดินเข้ามาในเต็นท์น้องน้ำตาคลอ บอกย่าว่า ย่าพ่อเสียใจอะไรไม่รู้ สงสารพ่อ ความรักที่บริสุทธิ์จากเด็กน้อยคนหนึ่ง ฮักนะคะ หัวหน้าคนเก่ง ต่อมาบอกว่าอีหลาน้อยกะหูจักเว้า อ่านแล้วอีแม่กะมีกำลังใจแฮงครับ ต่อไปบอกว่า อ่านแล้วน้ำตาจะไหล เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าลูกจ๋านะ ยามใดที่พ่อจ๋าเหนื่อยก็มีลูกจ๋าคอยเคียงข้าง ยามใดที่ลูกจ๋าเหนื่อย ก็มีพ่อจ๋าให้กำลังใจเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไง หนูจะอยู่ข้างพ่อสู้ไปด้วยกันนะคะ ความคิดเด็กน้อยคนนี้ มะสร้างเป็นพลังบวกให้พ่อคักแท้ ทำให้พ่อมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยล่ะ ในฐานะ FC ที่ติดตามก็รักพ่อจ๋าคือกันนะคะ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอแค่มีใครที่เข้าใจเป็นกำลังใจที่จะสู้ไปกับเรา เด็กคนนี้เป็นดวงแก้วของคุณ มีคุณก็ต้องมีเขา เด็กคนนี้จะเป็นมือเป็นขาให้คุณ จะพาครอบครัวเสียงวิหคดังๆ ปังๆ คุณเชื่อภพชาติไหมคะ โอ้ อันนี้ก็ลึกซึ้งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอ่านแล้วมากคือจุกในคำเว้าเด็กน้อย 12 ปี น้ำตากะไหลตามคำเว้าอีหลาน้อยเด้อ น่ารักแท้ลูกเอ้ยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หนูอยู่ใกล้ย่านุ หนูฉลาด หนูเป็นความหวังของทุกคนในครอบครัวเสียงวิหค คำว่าพ่อจ๋าย่านุ หนูต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ใช่ไหมคะอ๊ะอาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักมากคนเก่งของแม่แม่ นี่แหละ สวรรค์ส่งมาให้พ่อจ๋า คู่บุญบารมี หนูคือยาวิเศษของพ่อจ๋าโบยบินไปด้วยกันนะจ๊ะ ร่ำร่ำรวยรวย ต่อมาบอกว่า พ่อลูกคู่บุญจริงๆ ดูคลิปแต่ละคลิปทั้งพ่อจ๋าลูกจ๋า มีแต่พลังบวก รักครอบครัวเสียงวิหค ต่อมาบอกว่า ยาชูกำลังใจตัว เวลาพ่อกับลูกอยู่นำกัน เวลาเราเหนื่อยเราเครียด ลูกมาให้กำลังใจโคตรมีกำลังใจเลย สู้ๆเด้อค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลูกสาวรู้จักความคัก สมกับที่พ่อรัก สมกับได้เป็นลูกพ่อลูกกัน สมกับที่พ่ออุ้มชูอ่อนซ่อน อ่านแล้วน้ำตาไหลตามเด็กน้อย ตัวแค่นี้รู้จักพูด พ่อลูกคู่บุญที่คู่ใจ ฟ้าประทานมาให้กันและกัน ฮีลใจคักๆนะครับ นี่แหละครับความรู้สึกของทุกคนที่ได้เห็นความประทับใจของพ่อลูกนกพงศกรและลูกอ๊ะอาย ลูกสาวพ่อจ๋าลูกจ๋าในครั้งนี้ คอมเมนต์มากกว่า 700 คอมเมนต์ไม่สามารถจะอ่านได้หมดนะครับ ก็เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ภูมิใจดีใจอบอุ่นใจมาก กับเด็กคนนี้ ดีใจนำพ่อนกที่ลูกอ๊ะอายรู้จักความคัก อายุเพียง 12 ปีเท่านั้นเอง สุดยอดไปเลยจ้า